สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไล้นะคะ วันนี้เราก็จะมาดูต้นมะพร้าวสีดานะคะกำลังออกยอดอ่อนเลยนะคะ ยอดสวยๆเลยจ้า อันนี้เขาก็ผัดใบแก่แล้วนะคะ อันนี้ใบแก่ที่เขาผัดแล้ว แห้งแบบนี้เลยนะคะ แล้วเขาก็ มีใบที่อ่อนนะคะ มาขึ้นมาอีกนะคะ อันนี้คือยอดอ่อนของเขาเนาะ สวยๆจ้าทุกคนอ่อนๆ อ่อนๆเลยค่ะ ไปถึงใบยอดก็ยังสวยอยู่เลย เห็นไหมคะ สวยๆจ้า ใครชอบคลิปนี้ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊ชงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ทำคลิปต่อไปจ้า แล้วก็ได้มาเจอกันอีกนะคะ สวยๆจ้า สวยมากนะคะ